สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นนะคะ แล้ววันนี้นะคะ นุ่นก็มีรถนะคะ สวยๆมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Nun Wadee Channel นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นช่องนะคะที่นุ่นจะมารีวิวรถยนต์มือสองให้กับแฟนๆได้ชมกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะนุ่นมาพร้อมกับรถคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ รุ่น หนึ่งจุดห้า ตัว E คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยนะคะ ก็สำหรับราคาขายนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ออกได้จริง เครดิตดีฟรีดาวน์ อันนี้จัดยอดได้เต็มกันไปเลยนะคะ ก็ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ นุ่นก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นุ่นด้วยนะคะ มาเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยสำหรับ Vios โฉมนี้นะคะ ก็เป็นโฉม Gen สี่ โฉมปัจจุบันเลยนะคะ ลักษณะโดดเด่นของเขาเลยนะคะ จะได้เป็นกระจังหน้ารูปตัว Y สีดำแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ของ Toyota นั่นเอง ข้อดีของเขาเลยนะคะ เป็นรถตลาด มีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ และในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ หกกไก่ชช้าง สามแปดเจ็ดสอง กรุงเทพมหานคร คุณลูกค้าจะได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายใดๆทั้งสิ้นแล้วนะ สำหรับด้านล่างนะคะ กระจังด้านล่างของเขานี่คือจะเป็นแบบ piano black สีดำแบบนี้เลยนะคะ ก็ดูโฉบเฉี่ยวดูทันสมัยดูดุมากๆเลยนะคะสำหรับโฉมนี้เนาะ ถัดมาในส่วนของไฟด้านหน้านะคะสำหรับชุดโคมไฟหน้าของเขาเนี่ยได้เป็นชุดโคมไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟนะคะ ซึ่งเป็นชุดโคมไฟตรงรุ่นของเขาเลยนะคะ เห็นไหมชุดโคมไฟยังใสยังใหม่อยู่เลยนะคะ ของเดิมแท้จากโรงงานด้วยนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ของเดิมแท้จากโรงงานสภาพพร้อมใช้งานทุกอย่างยังใช้งานได้เป็นปกติอยู่เลยนะคะ มาดูในส่วนของล้อกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของล้อของตัวรถคันนี้เองนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กสีเทาดำแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมขนาด สิบห้า นิ้วเป็นล้อแม็กสี่รูของเดิมแท้จากโรงงานด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ของเดิมแท้จากโรงงานอันนี้คือจะต้องเป็นสิ่งที่ดีได้รับการรับรองมาตรฐานจากโรงงานให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและในส่วนของตัวยางเองนะคะ ตัวนี้ได้เป็นยางกู๊ดเยียร์ด้วยนะคะ ก็อันนี้เป็นในส่วนของหน้ายางเห็นไหมสำหรับตัวยางคันนี้นะคะ ได้เป็นยางสัปดาห์ที่ สี่สิบ ปี สองพันยี่สิบ ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ ก็ถือว่ายางกู๊ดเยียร์ก็เป็นยางแบรนด์อันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะคะ ที่ใช้งานได้อีกยาวไกลเลยนะคะ มาต่อกันในส่วนของกระจกมองข้างกันนะคะสำหรับกระจกมองข้างของตัวรถคันนี้นะ พับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้า ปรับกระจกด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ ก็ควบคุมจากแผงวงจรภายในตัวรถนะคะ มาพร้อมกับฝาครอบสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะมีการตกแต่งไฟเลี้ยวที่หูของกระจกมองข้างของตัวรถคันนี้นะคะ นี่แล้วก็สำหรับกระจกของเขานะคะเนี่ยกระจกของเดิมแท้จากโรงงานนะคะ มันจะมีในส่วนของสัญลักษณ์ของ Toyota แล้วก็สัญลักษณ์กันขโมยนะคะ ก็เป็นตัวบ่งบอกว่าตัวนี้ยังเป็นของเดิมแท้จากโรงงานอยู่ ไม่เคยโดนชนกระจกแตกหรือว่าเปลี่ยนกระจกมาอย่างแน่นอนเลยนะคะ มือเปิดประตูด้านนอกนะคะ ได้สีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยสำหรับสีของตัวรถคันนี้นะคะ เป็นรถสีเทาดำนะคะ ถือว่าเป็นสีที่หายาก สำหรับรถคันนี้นะคะ ก็เป็นรถสีเทาดำนะคะ ก็เป็นสีที่หายากอีกหนึ่งสีเลยก็ว่าได้นะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ ก็รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะคะ ซึ่งเชื้อเพลิงที่ใช้ของตัวรถคันนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ยังไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ สามารถเติมแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง เก้าห้า อี ยี่สิบ แล้วก็ อี แปดห้า ได้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ไฟด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นไฟท้ายที่เป็นแบบหลอด แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีการตกแต่งเส้นโครเมียมอยู่ในชุดโคมไฟเนาะ ชุดโคมไฟของเขาก็มีครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยนะคะ อยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลย มีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้ายนะคะ จะเป็นในส่วนของรุ่นของเขานั่นเอง นั่นก็คือ Vios เนาะ แล้วก็จะมีโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลาง ซึ่งเป็นแบรนด์ของ Toyota และรุ่นย่อยของเขานั่นก็คือตัว E นั่นเองเนาะ คิ้วฝากระโปรงด้านท้ายของเขาเนี่ยได้สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะคะ ให้ถึงสองจุดด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เวลาเราถอยหลังเนาะ ใกล้วัตถุคนหรือว่าสิ่งของนะคะ เราก็จะได้ระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเองอ่ะเดี๋ยวต่อมานุ่นจะให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้กันนะคะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้นะคะ ก็สามารถใช้กุญแจเปิดจากด้านนอกก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัว Vios เองนะคะ ก็เป็นซิตี้คาร์ขนาดกลางนะคะ ก็มีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะคะ เห็นไหมไม่มีการติดตั้งแก๊สหรือว่าผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนอย่างแน่นอนนะคะ พื้นที่ค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยนะคะมาเรามาดูในส่วนของโครงสร้างด้านล่างกันสำหรับด้านล่างเองนะคะ ก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรอง แล้วก็ถุงเครื่องมือ ส่วนแม่แรงนะคะ จะอยู่ใต้เบาะฝั่งข้างคนขับนั่นเองนะคะ นะดูในส่วนของโครงสร้างด้านล่างกัน ก็จะมีในส่วนของรอยทางมะพร้าวเห็นไหมคะ แล้วก็รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ พวกนี้คือเป็นโครงสร้างเดิมๆที่มาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ให้ดูกันอีกหนึ่งข้างเห็นไหมเนี่ยมันเป็นตัวยืนยันได้เลยนะคะ ว่าเราขายโครงสร้างเดิมๆจริงๆ ไม่มีชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ องค์ประกอบเดิมๆจากโรงงาน อันนี้อยู่ครบเลยนะคะ สบายใจได้เลยเนาะ มา อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝากระโปรงด้านท้ายเห็นไหมคะน็อตสีเดิมเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับนะคะ ทั้งสองฝั่งอ่ะให้ดูกันชัดๆใกล้ๆเลย คือมันเป็นตัวยืนยันได้เลยนะคะ ว่าทุกอย่างมาจากโรงงานทั้งหมดของเดิมแท้เลยนะคะ เนี่ยรอยเม็ดอาร์ตนะคะ ตัวนี้มันเป็นแบบโครงสร้างให้เห็นเห็นเลยนะคะ ว่าตัวนี้คือแบบ ทุกอย่างเดิมทั้งหมดเลยนะคะ สามารถมาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ ก็เพชรยนต์อยู่ที่ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ อันนี้เราก็เดินดูรอบตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของภายในกัน นี่มาเริ่มที่แผงประตูกันก่อนเลยดีกว่าเนาะสำหรับแผงประตูของเขาอะโฉมนี้นะคะ เป็นจะคุมโทนสีดำทั้งหมดเลย แล้วก็จะเป็นการตกแต่งด้วยสี rose gold แบบนี้เนาะให้ดูแบบว่า อารมณ์รถสปอร์ตดูดุดูเข้มแต่ว่ามีการตกแต่งสี rose gold ให้มีความหรูลงไปด้วยนะคะ มือเปิดประตูด้านในนะสีดำแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากเลยมาพร้อมกับตัวล็อกกระจกระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานนะคะแต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นั่นเองด้านล่างก็จะมีในส่วนของช่องวางแก้วน้ำเก็บของจุกจิกเล็กๆน้อยๆได้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ภายในเลยเนาะ นี่สำหรับตรงนี้เองนะคะก็จะเป็นในส่วนของโหมดการลื่นไถลพับผูกกระจกมองข้างแล้วก็ปรับกระจกมองข้างเป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยตัวนี้สามารถดึงออกมาได้นะคะก็จะเป็นในส่วนของที่วางแก้วน้ำนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่นั่นเองนะคะ สำหรับพวงมาลัยตัวนี้ได้เป็นพวงมาลัยหนังสามก้านตกแต่งด้วย piano black สีดำมาพร้อมกับแอร์แบ็กจำนวนหนึ่งคู่หน้านั่นเองมาเรามาดูในส่วนของราคาป้ายหน้ารถกันดีกว่านะคะ สำหรับป้ายราคาหน้ารถเนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกรายละเอียดต่างๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรุ่นของเขานะคะนั่นก็คือ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สองพันสิบเจ็ด ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับเลขไมล์ของตัวรถคันนี้นะคะก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด กิโลนะคะก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆเลยนะคะ มาที่คอนโซลกลางนะคะตัวนี้เป็นตัว E นะคะรุ่นย่อยตัว E ก็จะได้เป็นเครื่องเสียง ซี ดี สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดเลยแอร์เป็นแบบอนาล็อกปรับความเย็นความแรงพัดลมได้ตามใจชอบนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะขับค่อนข้างง่ายเลย และมาต่อกันในส่วนของเบาะนะคะตัวนี้จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีส้มอันนี้คือเบาะเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะซึ่งข้อดีของเบาะผ้าเองนะคะก็ ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะ มาต่อกันในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่านะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังเองก็เป็นเบาะผ้าสีดำตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีส้มเช่นเดียวกันนะคะมีสายเบลต์ให้ถึงสามเส้นนะคะก็ถือว่า เพื่อความปลอดภัยขณะใช้รถใช้ถนนนะคะอันนี้คือรถปรับสภาพเพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะคะนุ่นบอกเลยว่าทางเราจะทำการดูแลให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนด้านล่างนะคะก็จะมีในส่วนของแผ่นยางรองเท้าอันนี้มีให้ครบทุกจุดเลยนะคะระยะห่างระหว่างเบาะแถวหน้าและแถวหลังนุ่นว่าค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยนะคะก็นั่งเหยียดเท้าได้แบบสบายๆเลยเพดานด้านในก็ค่อนข้างสะอาดเลยนะคะไม่มีรอยขีดขูดหรือว่าเป็นขุยเลยคันนี้นะถือว่าภาพรวมโดยรวมนะค่อนข้างโอเคเลยและที่สำคัญก็คือเลขไมล์ก็ถือว่าไม่เยอะเลยนะคะ ก็สุดท้ายที่จะพาไปดูเลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้นะคะก็ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ ฝาสีขาวแบบนี้เลยนะคะขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เนาะก็ตัวเครื่องยนต์เองนะคะฝาน็อตฝาเครื่องอันนี้คือแบบไม่มีรอยเปิดมาอย่างแน่นอนแล้วก็ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดสีสีพวกนี้ที่เห็นนะคะก็จะเป็นในส่วนของรอยแต้มสีต่างๆที่มาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงเห็นไหมคะ สีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะ พวกนี้จะเป็นโครงสร้างต่างๆเนาะ อันนี้จะเป็นในส่วนของน็อตแก้มด้านซ้ายนะคะ นี่เม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คนะคะ ไล่มาเลยก็จะเป็นในส่วนของคานรถนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นคานด้านซ้ายนะคะ แล้วก็น็อตที่เชื่อมต่อระหว่างคานด้านซ้ายกับคานหน้านะคะ สีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลย สำหรับคานด้านหน้าก็คานหน้าเดิมๆตรงๆแบบนี้โครงสร้างเดิมอย่างแน่นอนนะคะน็อตที่เชื่อมต่อระหว่างคานด้านหน้าและก็คานด้านขวาเห็นไหมก็ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลย คานด้านขวาด้วยนะคะ เห็นไหม นี่แล้วก็สติกเกอร์มอกที่ติดอยู่กับเบ้าโช้คนะคะเม็ดอาร์ตสภาพยังดียังสมบูรณ์อยู่ครบเลยนะคะ โครงสร้างต่างๆนุ่นบอกเลยว่าทุกคันที่นุ่นเลือกมารีวิวนะคะ ลูกค้าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนคุณภาพคัดเกรดนะคะ นี่ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะต้องมีตราประทับของ Toyota อยู่แบบนี้นะคะ เพื่อเป็นตัวยืนยันว่าของเดิมแท้จากโรงงาน แผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงนะคะ ก็สภาพยังดียังสมบูรณ์อยู่ครบน็อตกิฟทุกตัวก็ครบเช่นเดียวกัน สติกเกอร์ที่มาจากโรงงานและสติกเกอร์สีตัวนี้ก็ยังอยู่ครบนะคะ อันนี้คือเรารับประกันเรื่องเครื่องยนต์นะคะ ว่าไม่มีชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ ก็ลูกค้าสามารถตรวจสอบเล่มทะเบียนได้ทุกคันเลยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะคะ รุ่น หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ก็ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อนุ่นได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ แล้วก็ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นุ่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ